จุดเทียนเวียนวนเรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียน จุดเทียนเวียนวนเรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียนหมุนสับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวนนะวันนี้ร้องเพลงนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้ววันนี้จะให้ข้อคิดนะคะเกี่ยวกับการที่จงหยุดนะคะสร้างวงเวียนชีวิตที่เป็นอันตรายแก่ตัวเองได้แล้วนะคะเรื่องราวสภาวะของการที่เดินลูปวนนะคะเกี่ยวกับพลังชีวิตที่มันเป็นปัญหาชีวิตนะคะหมุนรอบทิศทางนะคะเวียนไปเวียนมาก็มาบรรจบอยู่ที่เดิมนะคะกับวังวนความคิดที่เป็นอันตรายค่ะภาวะของการที่คิดลบยังไงก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเราในสายของจิตวิญญาณในสายของจิตวิทยาในสายของวิทยาศาสตร์พลังงานชีวิต ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสร้างนะคะผลลัพธ์อันตรายให้กับชีวิตเรานะคะดังนั้นนี่คือกระแสพลังงานโลกยุคใหม่เป็นชีวิตยุคพลังงานที่ทุกคนต่างเรียนรู้ในชีวิตยุคพลังงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะจากพลังลบให้เกิดเป็นพลังบวกเพื่อเกิดความสร้างสรรค์ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันจะนำทางนะคะไปสู่ความตื่นเต้นน่าสนุกสนานและเจริญก้าวหน้าเพราะว่าในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันเป็นเรื่องราวของการเสาะแสวงหาความสำเร็จความนะคะแปลกใหม่และนำความกล้านะคะที่เหนือความกลัวไล่ความกลัวออกจากชีวิตไปมาสู่ความกล้าที่จะเข้าไปสู่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันท้าทายกับชีวิตค่ะเมื่อมันตรงจุดนั้นนะคะมันจะ เกิดในเรื่องของสภาวะของความตื่นเต้นและสนุกสนานในโรงการสนามที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคะนี่คือวิธีการที่เราจะต้องตัดนะคะวงจรที่มันทำร้ายอันตรายต่อสภาวะจิตใจและต่อสภาวะร่างกายเพราะสภาวะจิตและสภาวะอารมณ์ที่อยู่ในสภาวะของความตึงเครียดนะคะสภาวะของการคิดลบคิดร้ายสภาวะของการขี้น้อยใจสภาวะของการที่นะคะไม่ได้สำรวจในสภาวะของคำพูดว่าน้ำคำตรงไหนที่ควรพูดหรือไม่ควรพูดนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของการที่เราจะต้องมาลงสู่นะคะสภาวะชีวิตที่มีสติมากำกับเสมอค่ะเพราะเราคือผู้ขับเคลื่อนชีวิตผู้ขับเคลื่อนยานพาหนะอันเป็นคุณวิเศษของตัวเราแต่ละคนนะคะร่างกายของเรานี่คือนะคะวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าร่างกายคือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเรา เราก็จะยกย่องนะคะ แล้วก็นะคะรักษาถนอมร่างกายของเราค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่านี่คือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเมื่อวิหารอันศักดิ์สิทธิ์มันจะต้องสะอาดนะคะ มันจะต้องกระจ่าง มันจะต้องนะคะไร้มลทินอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นคำว่าไร้มลทินไม่ใช่ว่าโหต้องมาอ่าเป็นลักษณะของการที่จะต้องนะคะปลีกวิเวกไปในส่วนของการที่จะไปบวชหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ยิ่งดีค่ะนะคะ เพราะว่านี่คือวิธีการหนึ่งนะคะที่พระพุทธองค์ก็อยากให้พวกเรารักษาความเป็นพรหมจรรย์เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเนี่ยวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนที่อยู่ในกายภาพนะคะร่างกายของเราเนี่ยมันเลยนะคะเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องจำเป็นฝึกนะคะในเรื่องการพัฒนากายใจจิตให้มันสอดคล้องกัน เมื่อมันฝึกและพัฒนากายใจจิตได้สอดคล้องกัน เราจะตัดวงเวียนนะคะการที่วนลูปชีวิตนะคะในสภาวะของความทุกข์ไม่รู้จบไปเสียที ไปสู่เส้นทางนะคะของการฝึกฝนเพื่อที่จะก้าวนะคะยกระดับจิตวิญญาณไปสู่นะคะในเรื่องของพลังงานที่มันสันติสุขนะคะเส้นงานเส้นพลังงานของโลกเนี่ยนะคะมันสอดคล้องกับพลังงานจิตของเรานะคะเมื่อพลังงานของโลกเขาแยกเป็นชั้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 นเหมือนขนมชั้นน่ะนะคะชั้นนี้นะคะเป็นความรักนะคะเป็นความปรารถนาดีเป็นความเมตตากรุณาเป็นความสันติสุขเป็นอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นเส้นพลังงานสูงๆเนี่ยนะคะเมื่อภาวะจิตเราตื่นรู้รู้ตัวมีสติมันก็จะเป็นเรื่องของการฝึกนะคะเพื่อจะให้ยกจิตใจจิตใจของเราไปเชื่อมโยงกับสนามพลังงานที่สูงสูงขึ้นไปเมื่อนะคะยกขึ้นได้ฝึกปือจนเข้มแข็งขึ้นความสุขและสันติสุขมันจะเข้ามาหาเราอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ